ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ นอกเหนือจากเรื่องเรือดำน้ำสัปดาห์นี้มีเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับซึ่งอนุกรรมการชุดคุณจุลพันธ์ก็ยังไม่ได้นัดประชุมนะครับ มันมีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะซุ้มเสียงของพรรคร่วมในพรรคร่วมรัฐบาลทำไมดูเงียบๆคือเป็นนโยบายโดยตรงของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าพรรคร่วมเนี่ยสุดท้ายมันต้องเคาะมาด้วยกันไง คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่น้อยใจแล้วครับที่ซุ้มเสียงไม่ค่อยมีใครเชียร์มากนักเพราะสุดท้ายมันต้องผ่านไปมติครม.อยู่แล้วเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้วไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็วางแผนไว้ทั้งหมดแล้วด้วยไม่มีปัญหาแต่คุณอนุทินถูกถามว่าลอยแพหรือเปล่าลอยแพไหมอนุทินชาญวีรกูลฟังคำตอบดูครับ
ในเบื้องต้นถ้าเป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งได้มีการแถลง โดยท่านนายกรัฐมนตรีต่อรัฐสภาไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้นโยบายรัฐบาลได้รับการผลักดันให้เป็นผลสำเร็จ
ยืนยันว่าไม่มีการลอยแพพรรคเพื่อไทย
ไม่มีลอยแพอยู่แล้ว <laughs> อยู่ในอะไรนะ อยู่ในเรือนแพ
ไม่มีครับเพราะว่าอยู่ใน เรือนแพครับอยู่ในเรือนแพนี่คือทั้งหมดลึกไม่ลับในค่ำนี้พี่กรุณารออยู่แล้วในรอบโลกเดลี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย